สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านค่ะ อันนี้คือต้นบอนสบู่เลือดนะคะ หรือว่าบางท่านเรียกพญาลิงดำนะคะ แล้วก็เขามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า alocasia plumbea nigra หรือว่า nigra ก็ได้นะคะทุกคน ซึ่งเรเคยทำคลิปนะคะ บอกลักษณะด่างต่างๆไปแล้วนะคะ ทุกคนทำไว้เมื่อนานมาแล้วค่ะ อันนี้เผอิญต้นที่บ้านนะคะเขา มีใบใหม่มาแล้วด่างนะคะ ทุกคนดูสิก้านชมพูสวยมากๆเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่เรียกว่าเขามีเสน่ห์มีเอกลักษณ์นะคะ ด่างเขาก็สวยด้วย มันเป็นด่างแบบเท่ๆนะคะ แต่ว่าราคาของเขาไม่ได้แรงมากนะคะทุกคน อย่างต้นของเรเนี่ยเขาจะเป็นด่างดำนะคะ ทุกคนคะ นี่ลักษณะการด่างก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือด่างทั้งด่างหน้าด่างทะลุ มาหน้าใบเลยนะคะ เพราะว่าบางทีบอนสบู่เลือดเขาจะมีด่างหลังใบ แต่มันไม่โชว์ขึ้นมาตรงหน้าใบนะคะ แต่ของเรนี่เขาด่างมาถึงหน้าใบเลยนะ แล้วดูตรงใบด่างเห็นไหมคะ ตรงเส้นใบยังเป็นคนละสีกันเลย ตอนโอ้เรชอบมากเลย เรียกว่าเป็นไม้ไม่ด่างแต่สวยนะ ถึงไม่ด่างนะ แต่ว่าทำไมราคาเขา ไม่ไปไหนนะ ราคาเขาไม่ได้สูงเนาะ แต่ที่สูงก็คือที่เป็นด่างชมพูนะคะ คือวันนี้เรจะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าบอนสบู่เลือดมีอาการรากเน่าเราสามารถสังเกตได้จากอะไรนะคะ บ้านใครเลี้ยงบอนสบู่เลือดบ้างคะ เอามาแชร์กันบ้างนะ เจอเหมือนเรหรือเปล่า เรเลี้ยงสบู่เลือดรากเน่าไปประมาณ3รอบนะคะ ทุกคน แต่ก็แก้ไขแล้วก็กู้คืนได้มานะคะ วันนี้ก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูบอนสบู่เลือด อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เขามีอาการไม่ดีนะคะ อาการบ่งบอกว่ารากเน่านะคะ สังเกตได้จากสีใบนะคะ ทุกคนค่ะ ใบที่อยู่ใบล่างสุดนะคะ ตอนแรกนะคะ มันจะมี ขอบใบเหลืองๆเข้ามาก่อนนะคะ สีเหลืองประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น สีเนี้ยมันเป็นวันที่2แล้ว ก้านเขาก็จะตกนะคะ ทุกคน ถ้าอาการ บอนสบู่เลือดหรือว่าalocasia ของใครนะคะ มีการใบเหลืองลักษณะประมาณนี้ โดยเหลืองมาจากใบที่อยู่ล่างสุดก่อนนะคะ แล้วมันก็จะ <coughs> มันพอหลังจากเหลืองจากใบล่างสุด ถ้าเราปล่อยไว้ไม่แก้ไข มันก็จะเหลืองขึ้นมาเกือบทุกใบนะคะ ก็คือ <coughs> รากเขาไม่ดีแล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเรจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าที่บอกว่ารากไม่ดีเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะ <coughs> วิธีการนะคะก็ใครจะรื้อราก อันนี้วิธีการของเรนะคะ คือเราต้องเปลี่ยนดินค่ะ แต่ <coughs> นี่เห็นไหม ก็คือรากเขา เน่านะคะ เน่าจนกุดจนไม่สามารถที่จะหาอาหารได้แล้วนะคะทุกคนคะ นี่นะ ถ้าเราเอามือไปจับตรงรากดูนะคะ สังเกตได้เลยว่ามันจะหลุดง่ายและที่สำคัญมันจะเปื่อยยุ่ยนะคะ เนี่ยเราเอามือ จับตรงรากได้เลยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นขั้นรุนแรงแล้วค่ะ เพราะว่ารากกุดหมดเลยนะคะ ทีนี้วิธีแก้ไขของเรานะคะ เราก็ต้องนำเขาไปล้างนะคะ แล้วก็ นำส่วนที่เน่านะคะ ตัด รากส่วนที่เน่าออกให้หมด หรือว่าใช้มือจับในส่วนรากที่มันเปื่อยยุ่ยนะคะ ล้างออกให้หมดเลยนะคะ เพราะถ้าเรายิ่งเก็บไว้อาการที่เป็นรากเน่ามันก็จะลามนะคะ อาจจะลามเข้าลำต้นก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นalocasiaที่มีราคานะคะ ทุกคนค่ะ เราต้องดูแลแล้วก็สังเกตเขาบ่อยๆนะคะ ทุกคน ในระหว่างที่ล้างเราก็ อันนี้ถ้าเป็นรากขาวๆนี่คือรากที่ยังสามารถดูดอาหารได้อยู่นะคะ ถ้าเราจับดูนะคะ มันก็ยังแข็งอยู่ แต่เรา ก็ต้องดูว่ารากไหนที่ไม่ไหวแล้ว เราก็ต้องดึงออกนะคะทุกคน ถ้าอันไหนเปื่อยก็ดึง ก็ตัดออกทิ้งให้หมดนะคะ อันนี้ก้านใบที่เขาไม่ไหวแล้ว เราก็ตัดทิ้งนะคะทุกคนค่ะ ตัดทิ้งหรือว่าลอกออกก็ได้ค่ะ ในส่วนที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาส่วนที่เน่าออกแล้ว ใครจะนำไปแช่น้ำยาเร่งรากหรือน้ำยากันราก็ดีนะคะทุกคน แช่ไว้สัก 15 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเอามาผึ่งไว้ให้หมาดแล้วค่อยใส่ลงวัสดุปลูกนะคะ แต่วันนี้นะคะเรจะไม่แช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็จะไม่แช่กันรานะคะ เรก็จะล้างให้สะอาด แล้วก็เอาส่วนที่เน่าออก แล้วก็ผึ่งไว้ ให้มันหมาดนะคะ ไม่ให้รากมันชุ่มน้ำนะคะ แล้วค่อยนำไปลงวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกที่เรใช้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เรก็จะใช้แค่พีทมอสกับหินภูเขาไฟนะคะ <coughs> ใช้พีทมอส พอเรรู้สึกว่ารากเขาจะเดินเร็วนะคะ แล้วก็หินภูเขาไฟเนี่ยนะ ก็จะช่วยทำให้ดินโปร่งค่ะทุกคนค่ะ ทำให้ดินไม่ขังนะคะทุกคน ก็แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ นำไปไว้ในที่ร่ม ในกรณีนี้ใครอยากอบก็อบได้นะคะ หลังจากรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกอบเพื่อเพิ่มให้รากเดินเร็วขึ้นก็ได้นะคะทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ รดน้ำแล้วก็นำไปไว้ในที่ร่ม ใครจะอบก็อบได้นะคะ มันจะมีหลอดเล็กๆเนี่ยนะคะ ถ้าใครอบนะ ก็ถ้าสังเกตว่ามีใบใหม่แตกขึ้นมา ก็แปลว่ารากเดินแล้วนะคะทุกคน ถ้าเราปลูกไว้ข้างนอกนะคะ หรือว่าเรานำไว้ข้างนอก ก็สังเกตได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าหลอดใหม่เขาคลี่ใบก็แปลว่ารากเขาเดินดีแล้วนะคะทุกคนคะ คลิปนี้นะคะเลยหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะคะทุกคนค่ะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดปลูกต้นไม้นะคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่ปลูกต้นไม้มานานสักพักก็พอจะทราบวิธีการกันแล้วนะคะทุกคนค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะรับชมเล่นๆสนุกๆไปพร้อมกันนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ได้ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะชมความสวยของบอนสบู่เลือดกันก่อนจบคลิปนะคะทุกคน คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีและขอบพระคุณค่ะ